สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับดอสจากดีพรรณรัตน์ 1999 นะครับผม วันนี้อยู่กับ Mercedes-Benz Kompressor E-Class นะครับผม E200 ครับ เครื่อง 1,800 เท่านั้นเองนะฮะ เกียร์ออโต้ครับ แล้วก็รอบๆนี่เป็นชุดแต่งของเขานะครับ ที่แต่งมาให้ครับผม แล้วก็มีแม็กขอบ 18 ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ เราได้มาอย่างนี้เลยครับ เจ้าของเดิมเขาเป็นคนชอบแต่งรถนะครับ เขาเลือก part นี้นะครับ แต่งรอบคันแล้วก็เลือกแม็ก แล้วก็จัดทรงให้เข้ากับตัวรถด้วยตัวเขาเองเลยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นปี 2004 ครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูหลังคาก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลังคาแก้วครับ มากับรถคันนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับผมสำหรับใครที่ไม่มั่นใจรถคันนี้นะฮะเรายินดีให้ช่างที่เก่งที่สุดของคุณหรือช่างที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะ มาดูรถคันนี้มาลอง test ได้เลยพาเพื่อนพาญาติมา test รถคันนี้ได้เลยมาลองนั่งกันหรือสำหรับใครที่แค่สนใจเฉยๆชอบรถก็มาดูได้ครับไม่ซื้อไม่ว่าครับแค่มาชมแล้วก็ happy แล้วฮะ โอเคต่อไปพาไปดูด้านในกันดีกว่า เชิญเลยครับ สภาพด้านในนะฮะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมด้านในสะอาดนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กรอบคันหน้าหลังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีแอร์หลังนะเดี๋ยวจะพามาดูทีหลัง แล้วก็นี่อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้หลังคาเปิดได้นะฮะข้างหลังก็เปิดได้เหมือนกันนะครับรถคันนี้เป็นภรรยาของเจ้าของรถนะครับ ภรรยาเจ้าของรถใช้เองนะฮะเขาซื้อให้ภรรยาของเขานะครับ นี่ครับด้านหลังไล่มาแผงประตู ดูดีครับผม สะอาดสะอ้านนะครับมีแอร์หลังด้วยครับ สำหรับรถคันนี้นะฮะไม่มีชนหนักนะครับผม ไม่มีชนหนัก อาจจะมีเป็นพวกรอยถลอก ตรง กาบข้างฝั่งนู้นนะครับผม เป็นรอยเฉียวๆนะฮะ มันจะเป็นตรงนี้ รอยตรงนี้ ที่ต้องไปเก็บนะฮะ แต่ว่าแม็กผมจะพาดู เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูแม็กไม่มีรอยเลย นะครับ ทั้ง4วง ไม่มีรอยสักนิดเดียวทั้ง4วง นะครับ ค่อยมาดูตอนมาดูที่เต็นท์ก็ได้แต่ว่าผมเช็คให้แล้วไม่มีรอยทั้ง4วง นะ แล้วก็มาดูด้านคนนั่งกันบ้างไล่จากแผงประตูไปเลย ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ ช่วงล่างเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเราเช็คระบบแล้วก็เซตให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าศูนย์เบนซ์ที่น่าไว้ใจด้วยครับ นี่ครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องของเขานะฮะ เหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่อยากลองขับ ยินดีครับซื้อรถที่ร้านนี้ต้องลองนะฮะ ลองขับได้พาช่างมาลองได้พาเพื่อนของคุณหรือพาใครก็ตามที่บอกไว้ตอนแรกมาลองได้ครับ ราคาเต็มนะอยู่ที่ 487,000 บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้ทุกบริษัทเลยครับทุกคน นะฮะแล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนรถฟรีค่าดำเนินการนะฮะแล้วก็ฟรีประกันภัยฉุกเฉิน1 ปีเต็มๆนะครับผม แล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับสำหรับใครที่มีรถเก่าไม่ว่าจะรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะสามารถเอามาแลกกับคันนี้ได้รถกระบะก็ได้รถคลาสสิกเก่ากว่านี้แล้วก็ยินดีให้แลกรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถแปลกๆอะไรอย่างนี้แลกได้หมดเลยนะครับผม นะสำหรับคันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับใครที่อยากเข้ามาที่ร้านเราเราอยู่ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่มาดูคันนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นอาชีพไหนอยากจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามาถามกันได้เลยนะฮะแล้วก็ใครสะดวกก็ทิ้งข้อความไว้ว่าเฮ้ยผมจัดอาชีพเป็นอาชีพนี้นะผมมีเงินเดือนเท่านี้เคยติดแบ็คลิสต์เคยติดอะไรคุณต้องเล่าให้เราฟังให้หมดเลยนะเราจะหาไฟแนนซ์ ที่แก้ปัญหาให้คุณได้นะครับเพียงแค่บอกความจริงมาให้หมดนะฮะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งลืมไปเบอร์โทร 0815198985 พี่พันธ์ครับ แล้วก็ Line แอดครับ @wgy0880d นะฮะอย่าลืมเติม @ ด้านหน้านะครับ โอเคครับสำหรับ ทุกคนนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเข้ามาจะไม่มีคนรับนะครับผมเรายินดีบริการทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอบคุณมากนะครับที่มาฟังกันในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สุดยอดนี่แหละครับ
นี่แหละครับอะไรไม่ได้อดอัดเสียงพี่
ไม่ได้อัดเสียงเหรอโอ้โหเสียดาย เสียดายความเท่ของตัวเองจริง
รถเท่ก็พอแล้ว